เป๊ปซี่โคประเทศไทยนะคะ ฉลองเล 30 ปี จัดกิจกรรมทำความดีเพื่อสังคมค่ะ โดยการปลูกต้นไม้ใจกลางเมืองที่สวนเบญจกิติค่ะ
นับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมและสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมสำหรับกิจกรรมเป๊ปซี่โครักโลก เล 30 ปีทำความดีเพื่อสังคม ซึ่งเป็นความร่วมมือของบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัด หรือเป๊ปซี่โคประเทศไทย ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายมันฝรั่งทอดกรอบเล กับกรุงเทพมหานคร ซึ่งระดมพลังพนักงานจิตอาสาร่วมปลูกต้นกล้าพันไม้ไทยพื้นเมืองกว่า 200 ต้น ณ สวนเบญจกิติ
ค่ะก็วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันกับทาง PepsiCo แล้วก็พนักงานบริษัททุกท่านนะคะก็เริ่มตั้งแต่การมอบถังขยะส่งมอบให้ทางกทมแยกถังขยะนะคะอันที่2ก็คือเรื่องของการ ปลูกต้นไม้200กว่าต้นเพื่อให้สิ่งแวดล้อมในสวนแห่งนี้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะมีการทำกิจกรรม Move for Good คือส่งเสริมสุขภาพความแข็งแรงของร่างกายให้พนักงานทุกคนก็เป็นโครงการดีๆที่ PepsiCo จัดทำมาหลายปีละแล้วก็ดีใจมากที่เราจะทำต่อเนื่องเป็นทุกปีค่ะตอนนี้เรามีการเอาถุงเลทั้งหมด 7,500,000 ถุงนะคะไปทำเป็นถังขยะที่แยกเป็นรีไซเคิลแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะเอาไปทำเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้แล้วก็เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างทีนี้เนี่ยในปีปีหนึ่งเนี่ยเรามีขยะค่อนข้างมากนะคะที่กทมเก็บได้เลก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะคะที่ช่วยทำให้อย่างน้อยเนี่ยโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นด้วยการที่จะ เปลี่ยนขยะเหล่านี้ให้เป็นสิ่งที่มีค่าและเป็นสิ่งที่ใช้งานได้ค่ะ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า กิจกรรมของเป๊ปซี่โคประเทศไทยถือเป็นแรงสนับสนุนที่ช่วยเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ทั้งยังช่วยลดฝุ่น PM 2.5 และส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของประชาชนในระยะยาว ซึ่งกรุงเทพมหานครมีเป้าหมายในการปลูกต้นไม้ให้ครบ 1 ล้านต้นภายใน 4 ปี เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคเอกชน
ก็ขอบคุณทางเป๊ปซี่โคกับทางเลนะครับที่ทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมในส่วนของการมอบถังขยะที่มาจากการรีไซเคิลตัวถุงเล แล้วก็การปลูกต้นไม้ 200 ต้นในวันนี้ ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญในการทำเมืองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็เชิญชวนพวกเราครับร่วมกันแยกขยะนะอย่างขยะถุงเลเนี่ยสามารถเอากลับมาทำเป็นวัสดุต่างๆ ที่ใช้งานในสวนสาธารณะได้ ก็แยกออกมาแล้วนำส่งกลับไปทางบริษัท หรือไม่ก็ช่วยปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวกรุงเทพมหานครครับก็ขอบคุณมากๆทำกิจกรรมดีๆครับขอให้ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ
นอกจากนี้เป๊ปซี่โคประเทศไทยยังได้ส่งมอบถังขยะไม้เทียมจำนวน 5 ชุด ซึ่งผลิตจากบรรจุภัณฑ์พลาสติกอ่อนรวมกว่า 50,000 ซอง ผ่านกระบวนการอัพไซเคิล โดยติดตั้งตามจุดต่างๆในสวนเบญจกิติ เพื่อส่งเสริมการแยกขยะและลดการใช้พลาสติกในพื้นที่สาธารณะอย่างเป็นรูปธรรมด้วย